สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องข่าว ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาและความสัมพันธ์กับสหประชาชาติ ยู เอ็น วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาที บวกศูนย์เจ็ด เราจะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและ ยู เอ็น ซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญระดับโลก ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีการพัฒนาหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ขณะที่การเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบหก กำลังใกล้เข้ามา หากคุณสนใจที่จะทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้และผลกระทบต่อโลก วิดีโอนี้ออกแบบมาเพื่อคุณ มาสตาร์ทและยิ้มไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะ ปัจจุบัน ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและ ยู เอ็น กำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อนโยบายระหว่างประเทศ ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลทรัมป์ได้เปิดเผยแผนใหม่เพื่อลดการใช้จ่ายในโครงการช่วยเหลือระหว่างประเทศ รวมถึงภารกิจสันติภาพและการพัฒนาของ ยู เอ็น การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังจากการเจรจาอันเข้มข้นที่นิวยอร์กในเดือนมีนาคม ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ประเด็นสิ่งแวดล้อมและการระบาดของโรคทั่วโลก ทรัมป์สัญญาว่าจะลดงบประมาณลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับสมาชิก ยู เอ็น หลายประเทศ โดยเฉพาะชาติยุโรปและแอฟริกาที่พึ่งพาการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ส่วนสำคัญขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้เกี่ยวข้องกับนโยบายสิ่งแวดล้อม ในเดือนเมษายน สหรัฐอเมริกา ประกาศว่าจะถอนตัวจากข้อตกลงปารีสอีกครั้ง ซึ่งสืบเนื่องมาจากนโยบายที่เริ่มในปี สองพันสิบเจ็ด การตัดสินใจนี้ทำให้ ยู เอ็น ตอบโต้อย่างรุนแรง โดยเลขาธิการสหประชาชาติ อันโตนิโอ กูเตอร์เรส กล่าวเตือนว่ามันจะบั่นทอนความพยายามระดับโลกในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กูเตอร์เรสระบุในงานแถลงข่าวว่า การถอนตัวของสหรัฐอเมริกา เป็นการละทิ้งความรับผิดชอบต่อคนรุ่นถัดไป ขณะที่ทรัมป์โต้กลับว่า สหรัฐอเมริกาจะไม่อ่อนแอลงเพื่อสนองความต้องการของผู้อื่น นอกเหนือจากประเด็นสิ่งแวดล้อม การสนับสนุนด้านสุขภาพก็เป็นจุดสนใจด้วย ในเดือนพฤษภาคม สหรัฐอเมริกา ประกาศให้ความช่วยเหลือวัคซีน สิบห้า ล้านโดสแก่แอฟริกาตอนใต้เพื่อต่อสู้กับการระบาดของโรค เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงต่อภูมิภาคนั้น แม้ว่าการช่วยเหลือนี้จะถูกมองว่าเป็นก้าวที่เป็นบวก แต่ ยู เอ็น ได้เรียกร้องให้เพิ่มเติม ซึ่งสหรัฐอเมริกา ปฏิเสธ ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดในหมู่หน่วยงานด้านมนุษยธรรม การเจรจาสันติภาพในยูเครนยังคงเป็นประเด็นสำคัญ ในเดือนเมษายน สหรัฐอเมริกาจัดสรรงบประมาณเพิ่มอีก ห้าพัน ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนภารกิจสันติภาพของ ยู เอ็น ในยูเครน แต่มีเงื่อนไขว่าชาติ NATO อื่นๆ ต้องร่วมสมทบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ การตัดสินใจนี้จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงในสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกา โดยมีคำถามว่าการใช้จ่ายนี้มีประสิทธิภาพหรือไม่ ในขณะนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา และ ยู เอ็น ดูซับซ้อน ถึงแม้จะมีความก้าวหน้าในบางด้าน แต่ก็ยังมีความเห็นต่างกัน คุณคิดว่าสหรัฐอเมริกา ควรสนับสนุน ยู เอ็น ต่อไปอย่างไร บอกเราในช่องความเห็นด้านล่าง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อรับข่าวสารเพิ่มเติม พบกันในวิดีโอถัดไป ลาก่อน